สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีสี่ มีเก้ามีหนึ่ง มีหก มีศูนย์นะคะแล้วก็มี ห้านะคะส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ หนึ่งนะคะแอดมินให้เด่นไปที่หนึ่งกับสี่นะคะ เราก็มาเจาะหนึ่งกันนะคะก็จะเป็น หนึ่ง ห้าห้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะก็จะมีหนึ่งหกไปด้วยเนาะ ส่วนเด่นสี่นะคะก็จะมี สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่ สองสองสี่นะคะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะลืมสี่ศูนย์ ส่วนชุดกันนะคะ ห้าสามสามห้าแปดสามสามแปดนะคะ แล้วก็จะเป็น เก้าศูนย์นะคะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าก็จะเป็นหกศูนย์ศูนย์หกนะคะ ก็จะเป็น เจ็ด เก้านะคะเจ็ดเก้าเจ็ดหกนะคะ ตัวที่แอดมินอีกเน้นอีกนะคะหกเก้านะคะ สำหรับเบิ้ลนะคะไปเผื่อนะคะก็จะมีหนึ่งหนึ่ง หกหก เจ็ดเจ็ดเก้าเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหก สี่สองห้าสามแปดสามนะคะ แล้วก็จะเป็น เก้าศูนย์นะคะ สำหรับท่านใดนะคะอยากเข้าไลน์นะคะอยากได้แนวทางนะคะก็อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะแนวทางทูบนะคะ S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้านะคะ เก้าเก้านะคะดอเด็กเนาะคือเดือนนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า